ก่อนที่เราจะเข้าไปดูจุดเด่นของสินค้านะคะ อยากจะให้ทุกท่านคิดนิดนึงนะคะ ลองคิดไปพร้อมๆกันว่าทุกวันนี้เนี่ยท่านติดหวานติดมันหรือเปล่านะคะ บางคนบอกว่าฉันไม่กินหวานไม่กินมันนี่ แล้วถ้าลองคิดดูว่าเวลาท่านทานอาหารทานมื้อปกติเสร็จเนี่ยเรากินของหวานตามไหมคะ หรือว่าเรากินน้ำโค้กหรือว่าน้ำเปล่ากับมื้ออาหารของเรา พวกนี้มันอาจจะเป็นพฤติกรรมที่ท่านไม่รู้ตัวนะคะ สุดท้ายอาจจะทำให้เราเป็นเบาหวานมีมีภาวะเบาหวานแฝงอยู่ไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินได้นะคะ รู้ว่าอะไรนะคะที่มีประโยชน์หรือโทษกับร่างกายเรานะคะ ก็จะทำให้ท่านเนี่ยลดความเสี่ยงลดปัจจัยที่จะเกิดเบาหวานหรือว่าโรคไขมันหลอดเลือดได้นั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เราเข้ามาดูนะคะว่าภาวะเบาหวานแฝงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อะไรที่บางทีเนี่ยโรคของเบาหวานมันไม่ได้แสดงอาการนะคะ แต่ว่าท่านมีปัจจัยเหล่านี้หรือเปล่า อันแรกเลยนะคะก็คืออ้วนง่าย ร่างกายไม่เผาผลาญนะคะ อันนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าปกติเนี่ยน้ำตาลนะคะ เวลาเวลามันอยู่ในเลือดเยอะๆ ร่างกายก็จะเก็บน้ำตาลไปเป็นพลังงานนะคะ แต่ว่าถ้าพลังงานที่ท่านกินไปเยอะๆแล้วไม่ได้ใช้เนี่ย มันก็จะไปเก็บในโรคของไขมันนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะคะ ว่าทำไมคนที่กินหวานเยอะๆถึงอ้วนง่ายนะคะ อันที่สองมีกันไหมคะ อยากของหวานของมันบ่อยๆ อันนี้มันเป็นเพราะว่าพฤติกรรมความเคยชินของร่างกายเรานะคะ เหมือนร่างกายเราเคยกินแบบนี้พอเราไปหยุดมัน มันก็จะสั่งสมองก็จะสั่งการให้เราจะต้องกินของหวานของมันบ่อยๆ อันนี้มันเป็นการบอกเลยนะคะว่าเรามีพฤติกรรมที่จะมีความเสี่ยงเป็นเบาหวานแล้วนะคะ ต่อมานะคะง่วงกลางวันตื่นกลางคืนนะคะ พวกนี้เป็นปัจจัยของน้ำตาลนะคะ ที่ส่งผลต่อฮอร์โมนต่างๆในร่างกายเราทำให้เรานอนหลับได้ไม่เต็มที่โกรทฮอร์โมนหลั่งไม่เพียงพอนะคะ อินซูลินทำงานผิดปกติไป ก็ทำให้ท่านเกิดภาวะแบบนี้ได้ หรืออันสุดท้ายนะคะ มีห่วงยางโดยเฉพาะรอบเอวนะคะ ลองเช็คกันดูนะคะ พวกนี้คือภาวะหรืออาการต่างๆที่มันแฝงอยู่นะคะ ที่ท่านลองสังเกตตัวเอง และถ้าใครมีอาการเหล่านี้เนี่ยเราอาจจะมีภาวะของเบาหวานแฝงได้นั่นเองนะคะ ก็คือภาวะที่น้ำตาลในเลือดมันสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ากลัวมากๆนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าอยากจะนะคะแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัวของ Beyond Indian Gooseberry นะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยใช้เพื่อดูแลตัวเองนะคะ ใช้ในการตัดหวานตัดมันแล้วก็ต่อชีวิตของเรานั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้เราเข้ามาดูจุดเด่นของ Indian Gooseberry กันนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินพวกมะขามป้อมอินเดียบดเป็นผงหรือกินจิ้มกับพริกเกลือใช่ไหมคะ บางท่านอาจจะเคยกิน ทีนี้ไอตัว Beyond Indian Gooseberry เนี่ยมันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างไรนะคะ ท่านจำไว้เลย สาม ข้อหลักๆเท่านั้นนะคะ อันแรกนะคะคือ Beyond Indian Gooseberry เนี่ยเป็นสารสกัดที่มีความเข้มข้นมากนะคะ เข้มข้นมากคือมากยังไงมากกว่านะคะ ท่านกินผลสดหรือกินเอาผลเนี่ยมาบดแล้วก็ชงเป็นชาธรรมดาถึง ยี่สิบ เท่า นะคะเพราะฉะนั้นเข้มข้นมากๆนะคะอันที่สองคือมีงานวิจัยนะคะที่รองรับเลยว่าด้วยสารสกัดที่มีความเข้มข้นมีการควบคุมคุณภาพที่ดีนะคะทำให้สารสกัดตัวนี้เนี่ยสามารถควบคุมน้ำตาลนะคะแล้วก็ไขมันในเลือดได้นะคะและส่วนสุดท้ายนะคะใครที่มีเขาเรียกว่ามีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะท่านก็สามารถที่จะทาน Beyond Indian Gooseberry ได้ในการปรับสมดุลลดความเสี่ยงโรคร้ายต่างๆให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมตัดหวานตัดมันต่อชีวิตนะคะ อ่ะเข้ามาดูในเชิงลึกนิดนึงนะคะว่าอะไรล่ะที่มันมีความแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆในท้องตลาดจริงๆนะคะของตัวมะขามป้อมอินเดียที่อยู่ใน Beyond Indian Gooseberry อย่างแรกนะคะอย่างแรกเนี่ยตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบนะคะเรียกว่าตัว Indian Gooseberry เองเนี่ยหรือมะขามป้อมอินเดียนะคะมันก็เขาเรียกว่าต้นกำเนิดเนี่ยมันมาจากอินเดียแต่มันก็ถูกนำไปเพาะปลูกดัดแปลงสายพันธุ์นะคะหรือประเทศไทยเองก็อาจจะเจอนะคะแต่จริงๆสายพันธุ์ต้นกำเนิดและธาตุต่างๆที่มีจริงๆเนี่ยคือที่ประเทศอินเดียตัว Beyond Indian Gooseberry นะคะคัดเลือกสายพันธุ์ต้นกำเนิดคือเอามาจากอินเดียจริงๆนะคะที่มีตำนานอายุรเวทต่างๆรับรองว่ามีความดีงามมีดีต่อสุขภาพนะคะจากนั้นนะคะนำผลจากอินเดียเนี่ยนะคะไปนะคะควบคุมคุณภาพการผลิตที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าผลก็ดีแล้วนะคะการควบคุมก็ยิ่งดีไปอีกนะคะอ่ะต่อมานะคะพอไปถึงสหรัฐอเมริกานะคะตัวของวัตถุดิบตัวนี้นะคะที่มีความเข้มข้นมากเนี่ยก็ได้รับสิทธิบัตรรับรองนะคะหนึ่งในสิทธิบัตรนั้นก็คือการสกัดเพื่อให้ได้สารที่มีความเข้มข้นนะคะเข้มข้นยังไงเข้มข้นสูงสุดถึงมากกว่าถึงยี่สิบเท่านะคะหมายความว่าอย่างไรอย่างเช่นถ้าท่านใช้กินมะขามผลมะขามป้อมอินเดียนะคะท่านต้องกินถึงยี่สิบกิโลกรัมนะคะใครกินได้บ้างนะคะเพื่อให้ได้สารสกัดมะขามป้อมอินเดียใน Beyond Indian Gooseberry เพียงแค่หนึ่งกิโลกรัมเท่านั้น ดังนั้นมันจึงมีความเข้มข้นมากๆนะคะไม่ต้องกินในปริมาณเยอะแต่กินในปริมาณที่เราแนะนำนะคะท่านก็มีสามารถที่จะได้รับประโยชน์แล้วก็ลดระดับน้ำตาลแล้วก็ไขมันในเลือดได้นั่นเอง นะคะอ่ะทีนี้นะคะที่บอกว่ามีเทคโนโลยีสิทธิบัตรต่างๆนะคะที่ทำให้ได้สารสกัดที่มีความเข้มข้นมากๆนะคะไอสารที่มีความเข้มข้นมากๆตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแทนนินนะคะที่เราต้องการแทนนินเนี่ยเป็นสารออกฤทธิ์ที่ดีมากๆแล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายมากๆนะคะพอเราสามารถทำให้สารสกัดตัวนี้เนี่ยมีความเข้มข้นถึงระดับที่เราต้องการนะคะทำให้ Beyond Indian Gooseberry สามารถควบคุมระดับน้ำตาลแล้วก็ไขมันในเลือดได้นั่นเองนะคะนี้จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมของเราถึงแตกต่างจากการกินผลดิบๆนะคะเอามาจิ้มพริกเกลือหรือว่าการเอามาทำอบแห้งแล้วบดเป็นผงชงเป็นชานะคะก็แตกต่างกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าใครได้เคยชิมนะคะ ตัวของ Beyond Indian Gooseberry เองเนี่ยไม่มีน้ำตาลนะคะ เป็น sugar free เลยนะคะ โดยสารให้ให้ความหวานแทนน้ำตาลที่เราใช้เนี่ยคือ isomaltulose นะคะ แล้วก็ erythritol ซึ่งเป็นสารที่ทาง ยู เอส เอฟ ดี เอ เองนะคะ คือให้การรับรองว่ามีความปลอดภัยนะคะ สามารถใช้ได้และนะคะ สารตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ถ้าท่านลองเอา isomaltulose นะคะ ไป search Google ดูเนี่ยจะพบเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ เพราะว่าตัว isomaltulose เนี่ยมันมีค่า จี ไอ index ที่ต่ำ เวลา จี ไอ index ที่ต่ำคือมันจะค่อยๆดูดซึม แล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยน้ำตาลไปเรื่อยๆ ไม่เหมือนกับการทานน้ำตาลทรายที่น้ำตาลในเลือดของท่านจะสูงทีเดียวนะคะ ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ใช้ในการควบคุม แล้วก็เหมาะกับผู้ที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะ มีพลังงานเพียงแค่ สิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะคะ เรียกว่าท่านเดินขึ้นบันไดหนึ่งชั้นเนี่ยเผาผลาญหมดแล้วนะคะ แต่ว่าให้ประโยชน์หลากหลายมากมายจริงๆนะคะ หนึ่งกล่องนะคะของ Beyond Indian Gooseberry บรรจุ สิบ ซอง โดยใน หนึ่ง ซองเนี่ยมีสารสกัดมะขามป้อมเนี่ยห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ ที่มีความเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็ไม่แต่งสีนะคะ ไม่มีสารกันบูด ไม่มีกลูเตน เพราะฉะนั้นวางใจในเรื่องความปลอดภัยได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ปราศจากน้ำตาล แต่ว่าเรามีการแต่งกลิ่นนะคะ ด้วยกลิ่นของ honey lemon นะคะ น้ำผึ้งมะนาวธรรมชาตินะคะ เรียกว่าท่านกินท่านก็จะได้รับความหอมหวานอร่อยดื่มง่ายนะคะ แล้วก็การชงชงง่ายๆนะคะ ประมาณน้ำร้อนประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ดื่มทุกวันหลังอาหารเช้าเย็นนะคะ ใครที่บอกว่าไม่ดื่มไม่ชงน้ำร้อนได้ไหมได้นะคะ ท่านสามารถคือถ้าท่านใช้น้ำเย็นเนี่ยใช้ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าการละลายมันจะไม่ดีเท่าการใช้น้ำร้อนนะคะ ถ้าใครอยากกินเย็นๆก็แนะนำใส่น้ำร้อนชงให้ละลายนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำแข็งหรือว่าใส่น้ำเย็นตามนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อ่าทีนี้นะคะที่บอกว่าเข้ามาสู่ว่าทำไมถึงควบคุมไขมันแล้วก็น้ำตาลในเลือดได้นะคะ ตัวนี้เรามีงานวิจัยรับรองนะคะ ที่บอกว่า สกัดจนมันมีความเข้มข้นถึง ยี่สิบ เท่านะคะ มีสารแทนนินไปในปริมาณสูง ทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดได้นะคะ โดยให้อาสาสมัครนะคะ ดื่ม Beyond Indian Gooseberry ดื่มตัวสารสกัดมะขามป้อมอินเดียนะคะ ห้าร้อย มิลลิกรัม ก็คือวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม แบ่งเป็น ห้าร้อย เช้า ห้าร้อย มิลลิกรัมเย็นนะคะ แบบขนาดที่เราแนะนำท่านดื่มเลยนะคะ เราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่ท่านกินอาหารนะคะ เราพบว่าพอท่านดื่มตัวสารสกัดมะขามป้อมอินเดียเข้าไปเนี่ยมันช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ทันทีเลยนะคะ ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นสุดยอดมากๆภายใน สอง ชั่วโมงหลังอาหารนะคะ นอกจากนี้นะคะ มันจะมีอีกน้ำตาลตัวหนึ่งเรียกว่าน้ำตาล HbA วัน ซี หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าน้ำตาลสะสมนะคะ ตัวนี้มันเป็นน้ำตาลที่เกาะอยู่กับฮีโมโกลบินนะคะ มันจะเกาะอยู่นานหลายเดือนนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าท่านลดระดับน้ำตาลได้เรื่อยๆนะคะ มันจะทำให้น้ำตาลสะสมเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ลดลงไปได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งเดือนเลยทีเดียวนะคะ นอกจากค่าน้ำตาลนะคะ ยังช่วยควบคุมระดับไขมันในเลือดด้วยนะคะ โดยการช่วยเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเพียงแค่หนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ลดไขมันร้าย แอล ดี แอล ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไตรกลีเซอไรด์ก็เป็นไขมันที่ไม่ดีเนี่ยลดลงไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ภายในระยะเวลาเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นนะคะ เรียกว่าสุดยอดมากๆ แล้วก็มีงานวิจัยรับรองให้กับทุกๆท่านมั่นใจในเรื่องของประสิทธิภาพของตัว Beyond Indian Gooseberry กันเลยนะคะ อ่ะตัวนี้เหมาะสำหรับใครนะคะ Beyond Indian Gooseberry เนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะมันควบคุมน้ำตาลไขมันในเลือด เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับคนที่ชอบกินอาหารหวานอาหารมัน คือท่านไม่ต้องรอให้ท่านแบบมีภาวะไขมันในเลือดสูง หรือว่ามีเป็นโรคเบาหวานนะคะ คนที่ชอบกินเนี่ยสามารถทาน Beyond Indian Gooseberry ตามได้เลยนะคะ หรือว่าผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพนะคะ ควบคุมน้ำตาลไขมันในเลือด รวมถึงคนที่มีความเสี่ยงแล้วว่าจะเป็นเบาหวาน หรือว่ามีความผิดปกติของโรคหลอดเลือดต่างๆนะคะ ก็สามารถเริ่มทานตัวนี้ได้เลยนะคะโดยวิธีการทานนะคะ ทาน สอง ซองต่อวันนะคะ แบ่งเป็นตอนเช้า หนึ่ง ซองหลังอาหารนะคะ ตอนเย็น หนึ่ง ซองหลังอาหารเนาะ โดยถ้าใครอยากกินเพิ่มเติมเนี่ยสามารถทานได้สูงสุดนะคะ วันละ สี่ ซองได้เลยนะคะ อย่างเช่นแบ่งเป็นเช้ากลางวันเย็นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งมื้อแบบหลังของว่าง บางคนกินทุเรียนกินอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเสริมด้วย Beyond Indian Gooseberry ได้นะคะ แล้วก็ถ้าจะทานให้ได้หนึ่งเดือนนะคะ ก็หกกล่องนะคะ ได้หนึ่งเดือนพอดี